สวัสดีทุกคน ฉันฝันมาตลอดว่าอยากจะมีรายการทำอาหารเป็นของตัวเอง แต่ติดอยู่อย่างเดียว ฉันทำอาหารไม่เป็น การทำอาหารมันก็เหมือนการกรีดอายไลเนอร์ แรกๆมันอาจจะเละ แต่หลังๆเนี่ยเราอาจจะเก่งขึ้น ฉันหวังให้มันเป็นอย่างนั้นนะ เมนูวันนี้ฉันขอเสนอ mac and cheese เมนูโปรดของฉัน เมนูชื่อดังในอเมริกา ราคาแพงหูฉีก พวกเธอต้องไม่เชื่อแน่ว่าฉันสามารถทำ macandcheese ได้ด้วยตัวเอง ถึงแม้ว่าฉันจะตอกไข่ไม่เป็น ฟังนะ ฉันมีสูตรลับ สูตรลับของ Vritney Hilson แค่มันหน้า อาหารก็จะอร่อย วันไหนที่ฉันกินเยอะ ฉันก็จะบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ มันก็แค่ cheese day น่ะ มาเตรียมวัตถุดิบกัน เส้นมักกะโรนี เชดดาร์ชีส นม ชีสแผ่น เมนูอ้วนๆ แต่มันจะคุ้มแค่ไหนกันกับการกิน macandcheese เริ่มจากเอามักกะโรนีและน้ำใส่ในถ้วย เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าฉันสามารถทำอาหารได้ อ๋อ ลืมบอก ไม่ต้องเทหมดนะ
Sorry, sound easy. So I never cooked before, but wish me luck.
เติมน้ำสะอาดใส่ในถ้วยมัก กะโรนี
Something like this. What do you think?
Yes.
Yeah.
นำเข้าไมโครเวฟ 5-6 นาที
5 or 6 minutes. 6 minutes.
5-6 นาทีก็มีค่า มาเติมหน้ากันดีกว่า ถึงเวลาแล้ว สเต็ปต่อไป แยกน้ำออกจากถ้วยมักกะโรนี 3 ต่อ 4 ฉันไม่รู้หรอกว่ามันหมายความว่าอะไร และที่สำคัญสำหรับสาวมั่นที่ไม่เคยเข้าครัว
อ่ะ
Oh my god.
ระวังร้อน
Gonna take water off.
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเทเลย
เติมเชดดาร์ชีส 150 กรัม แต่สำหรับคนที่ชอบกินชีสเหมือนฉัน แน่นอน ฉันใส่หมดห่ออยู่ละ จำไว้ ถ้าของในครัวซื้อมาเราใช้ไม่ได้ ก็แค่โยนมันทิ้งไป Oops sorry ขอบอกก่อนนะ นี่ไม่ใช่การ acting ชะนีเล็บยาวน่าจะรู้ มันลำบาก จะมีใครที่ไม่ชอบชีสล่ะ ยี่ห้อโปรดฉัน คูด้า ฉันไม่รู้หรอกมันคืออะไร ฉันจำมาจากสคริปต์หนัง แต่ก็ตอแหลดี เอาจริงๆนะ ซื้อกินง่ายกว่า แต่ฉันก็ไม่ยอมแพ้หรอก อะไรต่อ ง่ายมากๆ ก็แค่เจาะฝานมและเทลงไป การทำรายการอาหารทำให้ฉันดูโง่ แต่ใครสนใจกัน สาวฮอตในหนังเขาก็เป็นแบบนี้กันทุกคน นำชีสแผ่นแปะไว้ด้านบน และนำเข้าไมโครเวฟ 1-2 นาที ปรุงตามใจชอบและตกแต่งให้สวยงาม ถึงแม้ว่า skill การใช้มีดของฉันเป็นศูนย์ โอ้พระเจ้า ฉันใส่เกลือเยอะไป จะว่าไป มันอร่อยใช้ได้เลย ยามี แต่การโรยหน้าด้วยผักก็ทำให้อาหารดูแพงขึ้น ฉันบอกแล้วทุกคนสามารถทำอาหารได้ถ้าผ่านการฝึก และใจรัก บาย อย่างที่พาริส ฮิลตันบอก พวกตอแหลทำอาหารได้ทุกคนนั่นแหละ อุ๊ปส์ ฉันไม่ได้พูดเองนะ ช่วง dinner time เป็นช่วงที่ฉันชอบที่สุด เพราะมันไม่ต้องมาหั่นผักหั่นปลา ใครจะไปรู้เมนูชื่อดังอย่าง macandcheese สามารถทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆ ด้วยไมโครเวฟ รสชาติมันดีมาก โอ้พระเจ้า ฉันต้องอ้วนขึ้นมากแน่นอน EP 2 อยากให้ฉันทำเมนูอะไร รู้นะว่าต้องทำยังไงเนี่ย พิมพ์ข้อความไว้สิ Bye bitch.